สวัสดีค่ะวีเจอันนาค่ะ วันนี้นะคะอันนาก็มีนัดมาทานเค้กกับเพื่อนๆที่นี่ค่ะ ถ้าใครชอบของหวานแล้วก็ตามมาเลยค่ะ จะหม่ำมาไหนก่อนดีอ่ะน่ากินทุกอันเลย
แต่เดี๋ยวนะทำไมมีแต่ของหวานๆน่ะแล้วเสิร์ชข้อมูลนะว่ากินของที่มีน้ำตาลสูงมากๆอ่ะจะทำให้สิวเห่อะนะ
เออจริงด้วยอ่ะ เพราะว่าในของหวานอ่ะมีสารที่ช่วยกระตุ้นการอุดตันของไขมัน ซึ่งเป็นสาเหตุของสิว อุ้ยน่ากลัวไม่กินแล้วดีกว่า เฮ้ย แต่ว่าการบอกไม่ใช่หรอว่ามีเคล็ดลับที่ไม่ต้องกลัวสิว บอกพวกเรามาเลยดีกว่า จะได้กินของหวานให้หมดเลย
แหมสบายมาก เวลาเป็นสิวเนี่ยนะก็แค่ทา ล้าง เช็ด แต้ม สี่ Step สิว Stop จบทุกปัญหาสิว
Firm ละงั้นเรามาเป็นวัยรุ่นที่ไม่ต้องกลัวสิวกันดีกว่า ใช้ step นี้เลย ทาล้างเช็ดแต้ม สี่ Step สิว Stop
แต่รู้นะว่าไม่กลัวสิวกันน่ะแต่ว่าถ้ากินหมดนี่จริงๆอ่ะมีหวังตัวใหญ่แน่เลยอ่ะหน้าสวยไร้สิวก็จริงนะแต่ว่าถ้าตัวใหญ่ก็ไม่ไหวมั้ง
อุ้ยนั่นสิ อย่าลืมจำ step จบปัญหาสิวกันให้ดีนะคะ สี่ Step สิว Stop โดย Dr. Somchai Acne ค่ะ